เพราะว่าคราวก่อนหม่อมได้พูดถึงเรื่องของการขอลี้ภัยว่าพุ่งจากหลักสิบเป็นหลักพันนะคะ เกิดอะไรขึ้น วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้ค่ะคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่
สวัสดีค่ะทุกคน
M Family Life in UK กับหม่อมนะคะที่ต้องบอกเลยว่าเป็น เหมือนเพื่อนบ้านเนาะเพราะว่าเราเป็นคนไทยในอังกฤษด้วยกันนะคะ ก็จะมาเล่าเรื่องข่าวสารสบายๆค่ะ กับข่าวในวันนี้ที่ อาจจะดูเหมือนหลุดมาจากซีรีส์สืบสวนสอบสวนนะคะรายงานว่าบ้านใหญ่ของรัฐบาลอังกฤษอย่าง Home Office กำลังเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่าการถูกหลอกหลอนค่ะ โดยระบบจัดการข้อมูลผู้ลี้ภัยที่มีอายุอานามถึง 25 ปี เพราะว่าคราวแล้วเราพูดไปว่า เอ๊ะทำไมการพิจารณาถึงช้าเป็นปีๆใช่ไหมคะ ฟังดูน่าเหลือเชื่อใช่ไหมคะ เหมือนเรายังใช้โทรศัพท์มือถือรุ่นปุ่มกด ในยุคที่ทุกคนมีสมาร์ทโฟนยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ เรื่องมันก็มีอยู่ว่าย้อนกลับไปเมื่อปี 2019 Home Office ได้ให้สัญญาไว้อย่างดิบดีเลยนะคะว่าจะโบกมือลาคุณปู่ ระบบเก่าแก่ที่ชื่อว่า CID แล้ว แล้วก็ต้อนรับน้องใหม่สุดล้ำนะคะอย่าง Atlas ค่ะ เข้ามาทำหน้าที่แทน แต่ว่าเจ้า Atlas เนี่ยเขาถูกออกแบบมาให้เหมือนซูเปอร์ฮีโร่ด้านการจัดการข้อมูลผู้ขอลี้ภัยเลยนะคะ ตั้งแต่รับคำร้องตรวจสอบเอกสารไปจนถึงการติดตามผลค่ะ ให้ทุกอย่างรวดเร็วขึ้น แล้วก็ทันสมัยรวมถึงมีประสิทธิภาพมากขึ้น เหมือนเปลี่ยนจากนั่งพิมพ์ดีดมาใช้คอมพิวเตอร์ความเร็วสูงนั่นเองค่ะ แต่แล้ว ก็มีเรื่องเกิดขึ้นค่ะ 5 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก คุณปู่ CID ของเรายังคงสถิตอยู่ค่ะ ยังทำงานคู่ขนานกับน้องใหม่ Atlas จะเรียกว่าอยู่ในช่วงรอวันเกษียณก็คงจะไม่ผิดนะคะทุกคน แต่ที่น่าตลกก็คือเจ้าหน้าที่เขาออกมาให้ข้อมูลว่าจะปลดประจำการในเร็วๆนี้ ซึ่งคำว่าเร็วๆนี้ในบริบทของหน่วยงานรัฐบาลเนี่ยบางทีมันอาจจะยาวจนถึงลูกหลานของเราบวชเลยก็ได้นะคะทุกคน นี่แหละค่ะ หลายคนก็เลยบ่นอุบเลยนะคะ เรื่องปัญหาผู้ลี้ภัยทำไมมันถึงใช้เวลาพิจารณานานจัง วันนี้ก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ แล้วปัญหามันไม่ได้จบแค่นั้นสิคะทุกคน ลองคิดภาพตามนะคะ เรามีระบบเก่าที่เหมือนรถโบราณ กับระบบใหม่ที่เพิ่งประกอบเสร็จ แต่ว่ายังวิ่งได้ไม่เต็มที่ ต้องมาวิ่งคู่กัน มันก็เลยเกิดอาการรถติดในระบบราชการของเรานั่นเองนะคะ ก็คือระบบใหม่ Atlas ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบเต็มร้อย ฟังก์ชันบางอย่างยังต้องปรับปรุง ส่วนระบบเก่าอย่าง CID เนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ บางทียังมีหน้าต่างโปรแกรมที่เป็นภาษา Visual Basic ยุคปี 2000 ผุดขึ้นมาให้เจ้าหน้าที่เห็นอยู่เลย เหมือนเรานั่งทำงานบนคอมพิวเตอร์ที่พิพิธภัณฑ์ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะทุกคน แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญนักหนานะคะ ก็เพราะว่าขณะนี้เนี่ยมีผู้ที่ยื่นขอสิทธิลี้ภัย และยังอยู่ในกระบวนการพิจารณากว่า 200,000 คนค่ะ 200,000 ชีวิตที่กำลังรอความหวัง รอการตัดสินใจครั้งแรกที่จะเปลี่ยนอนาคตของพวกเขา ซึ่งการที่ระบบมันล่าช้าไม่คล่องตัว ก็ส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตของคนเหล่านี้ค่ะ ลองคิดดูนะคะทุกคน หลายคนต้องอยู่ในที่พักชั่วคราวที่รัฐจัดหาให้ ต้องพึ่งพาเงินสนับสนุนซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นภาระต่องบประมาณของประเทศด้วย นี่ยังไม่รวมถึงปัญหาทางเทคนิคจุกจิกกวนใจที่ทำให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานต้องปวดหัว เกี่ยวกับการทำงานที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกเท่าตัวนะคะ บางข้อมูลจากระบบเก่าก็ไม่เข้ากับระบบใหม่ ต้องมานั่งกรอกใหม่เช็คซ้ำวุ่นวายไปหมดเลยค่ะ นี่ไม่ใช่ว่าหม่อมเข้าไปทำงานกับเขานะคะทุกคน มาจากแหล่งข่าวแล้วก็เมาให้ฟังอีกทีนึงเนาะ ยังไงใครที่อยากที่จะอ่านข่าวเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปอ่านที่ลิงก์ได้นะคะ หม่อมจะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ สรุปแล้วนะคะก็เหมือนเราทำเอกสารสำคัญ 2 ชุด ชุดหนึ่งเขียนด้วยลายมือหวัดๆเมื่อ 25 ปีที่แล้ว อีกชุดหนึ่งพิมพ์ด้วยคอมพิวเตอร์สมัยใหม่ แต่เราต้องเอาข้อมูลจากทั้ง 2 ชุดเนี่ยมารวมกัน ปรากฏว่าภาษาที่ใช้ก็ไม่เหมือนกัน รูปแบบก็ต่างกัน มันก็เลยเสียเวลาในการแปลตีความแล้วก็จัดระเบียบใหม่หมดเลยใช่ไหมคะ และที่น่ากังวลไปกว่านั้นค่ะก็คือว่ามีรายงานออกมาว่าโครงการพัฒนาเทคโนโลยีแพลตฟอร์ม Atlas ของรัฐบาลอังกฤษในครั้งนี้ อาจจะไม่ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ และมีความเป็นไปได้สูงที่จะต้องปิดโครงการไปก่อน ที่จะได้ใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพซะด้วยซ้ำนะฟังดูก็เหมือนกับว่าเราลงทุนสร้างบ้านใหม่หมดไปเยอะแยะนะคะ แต่สุดท้ายก็ต้องกลับไปนอนกระท่อมหลังเก่าซะอย่างนั้น น่าเสียดายนะคะ ทั้งเรื่องของงบประมาณแล้วก็โอกาสที่จะได้พัฒนาระบบให้มันดีขึ้นจริงๆนั่นเองค่ะ อ่านข่าวนี้แล้วก็ได้แต่ภาวนานะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องใหม่อย่างโปรแกรม Atlas จะไม่กลายเป็นแค่ตำนานที่เล่าขานกันใน Home Office นะคะ แล้วก็คุณปู่ CID ที่รับราชการมาอย่างยาวนานถึง 25 ปี จะได้พักผ่อนอย่างสมศักดิ์ศรี มีระบบใหม่ที่ทันสมัยมาดูแลงานต่ออย่างราบรื่นสักทีนั่นเองค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย